ทำนี้ดีกว่า ถามเฮียหมู สวัสดีค่ะหมูทดลองครับจะไปเมกะบางนาครับตอนนี้ 10 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ไปจ่าย หนี้บัตรเครดิตนะครับตามเคยครับแล้วก็โอนตังโอนตึงนะครับ จ่ายค่าไฟจ่ายค่าส่วนกองส่วนกลางให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้มาถึงที่เมกะบางนาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปกดตังก่อนนะครับที่ กรุงไทย น้ำลด แล้วไงมันเป็นโซนแบงค์เลยนะครับตรงนี้ กรุงไทยเสร็จแล้วก็ไปที่ทหารไทยนะครับ ทหารไทยเสร็จแล้วค่อยไปที่กสิกรนะครับ ลองดูนะครับ จ่ายเรียบร้อยแล้วครับออกมาแล้วครับจากเมกะบางนาครับผมวันนี้ทำอะไรดี วันนี้หมูทดลองควรที่จะทำอะไรดี โอเคครับผมเริ่มเลยนะ ถามเฮียหมูนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมเป็นคนที่อ่านภาษาไทยไม่คล่องนะครับอ่านได้แต่ช้าบางทีก็เพี้ยนนะครับผมโอเคบอกไว้ก่อน <laughs> เริ่มเลยครับเริ่มเลยคุณลุงเป็นคนไทยครึ่งอ๋อ คุณลุงเป็นคนไทยครึ่งญี่ปุ่นเหรอครับแล้วใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอครับนะครับผม น้องบีมตูน Channel นะครับผม ผมเป็นคนญี่ปุ่น 100% ครับก็คือพ่อแม่เป็นญี่ปุ่นนะครับ แต่เกิดที่เมืองไทยครับผมไม่ได้เรียนโรงเรียนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเขียนอ่านอะไรอย่างเงี้ย ภาษาไทยไม่ค่อยเป็นนะครับผมเขียนนี่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> แต่ทำ YouTube Channel ได้ครับเพราะว่าผมพูดได้นะครับ ผมทำได้ใครๆก็ทำได้แน่ อยากขายตรงนะครับใช้กล้องอะไรถ่ายใช่ไหมครับบางทีก็ใช้ iPhone นะครับผมแล้วก็ถ้าเมนหลักๆก็คือใช้ Canon G7X ครับ ต่อนะครับถามเฮียหมูนะครับ iPhone 5s ยังมีขายอยู่หรือเปล่าครับผมอยากได้มากๆเลยโอเคเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะที่ Apple นะครับstore.apple.th 5s ใช่ไหม 5s นะครับไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูครับที่ Apple Store นะครับ Apple Store นะครับไม่ใช่ App Store นะครับ Apple Store มีแค่ตอนนี้มีอยู่แค่ iPhone 7 นะครับแล้วก็ iPhone 6s แล้วก็ iPhone SE เท่านั้นครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าพวกศูนย์ต่างๆพวก True พวก DTAC หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่นะครับก็ลองไปสอบถามดูก็ได้ครับผมครับ ถามเฮียหมูจากคุณกาฟิล <laughs> โอเคคุณกาฟิลโทษทีครับมีขนจักแร้ออกมาหน่อยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ <coughs> อันนี้ไม่ได้ถามผมนะ ไม่ได้แฮชแท็กแต่ว่ามีคนถามว่าจะเช็คได้ยังไงใช่ไหมครับว่ารับของได้อะไรยังไงคือ ในเว็บไซต์เขาเขียนไว้ว่าภายใน10วันหรืออะไรเนี่ยแหละครับ สามารถที่จะคืนของได้นะครับผม โอเคถามเฮียหมู iPhone SE ดีกว่า iPhone 6 เปล่าครับ iPhone SE ดีกว่า iPhone 6 หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่เคยใช้ iPhone 6 นะครับสเปคนี่น่าจะดูได้ที่ Apple นะครับ apple.com/th นะครับลองไปดูมาเทียบได้ว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับ <coughs> สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะมีแบบ แง่อื่นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยอย่างเรื่องราคาอย่างเรื่องความกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมาะกับผมนะครับผมมีงบน้อยด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่า iPhone SE ดีกว่า นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับถามมาเรื่อยๆได้นะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้กับหมูทดลองครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
Get up! Get up! Get up! Get up!